ว้าว Wanna be on top จ้ะ มีน้องหมาด้วยอ่ะชื่ออะไรคะ น้องเอง โอ๊ยฆาตกร แกให้ไข่มดแดงเยอะมากอ่ะ แกวิวดีมาก ฮัลโหล สวัสดีกับเช้าวันใหม่ในเช้าวันปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ติดตามindymeenไปเรื่อยๆนะครับ ใครติดตามฉันติดตามคนเดียวไม่เป็นไร อยากให้ทุกคน สนใจเรานิดนึงนะครับ เช้าวันนี้เราจะไปกันที่สำเมิง เรามากินข้าวกันที่ Hillsborough เป็นร้านอาหารหนึ่งของที่พักที่หนึ่งแบบเก๋ๆน่ารัก แกมันมีความน่ารักกรุบกริบมากเลยอ่ะ
Yes!
เฮ้ยดูข้างในกัน เป็นมันที่ใหญ่ๆอ่ะ มันแบบมันจุใจอ่ะ ร้อนมาก ก็เฉยๆแล้วกัน <laughs> ใครเป็นมั่งฉันอะไม่ชอบปลาหมึกแบบนี้ ฉันจะไม่ค่อยปลื้ม มันจะเหมือนปลาหมึกเหมือนปลาหมึกปลอมเหมือนเป็นยาง ก็อร่อยอยู่นะ ไข่ข้นจ้ะ ไข่ข้น นมจังเลยอ่ะ เป็นนมอ่ะ ใช่ผัดแห้งหอม ใช้ได้ กระเพราก็คือได้ ไข่ข้นก็คือบ่ได้ วิวก็คือเป็นวิวแบบ เหมือนอยู่บ้านต่างประเทศ ประเทศนอกอะไรอย่างนั้นไปเลย สวยไปหมด งง ชุดุดุชุดุดุจุจุ แกเขามีอีกโซนหนึ่งด้วยนะอันเนี้ย เป็นสัตว์เลี้ยงกระจิบกระจ้อย นี่จ้า โอ้ยดูนี่ดูนี่ ฮัลโหล ฮัลโหลจระปิด โอ้ยน่ารักจัง แกเขามีไก่แจ้ไก่อะไรก็ไม่รู้ ความเก๋คือมีไก่งวงจ้ะ ไก่งวงเอ่ย มีฆาตกรจ้องอยู่ ตบไก่งวงยังไงฆาตกรกำลังจ้องจะกินไก่ เธอจะกินไก่ดิบเหรอ ก็มีเล้าเป็ดเล้าไก่ด้วย ฉันจะข้ามนะว้ามีเป็ดมีห่านแกมีเป็ดดำน่ารักไปหมดเลย อุ้ยตัวใหญ่มากอยู่ในเล้าอ่ะ ฉันเจอบ้านไก่ไข่หรือเป็ด อ๋อเป็ดไก่ พ่อเธอได้ให้ลูกหรือเปล่าเล่าสิว่าได้ให้ลูกให้เด็กหรือเปล่า แกก่อนเราจะกลับบ้านเราก็เอ๊ะงงว่าเป็นกรงเปล่าอะไรนั่นคือกระดองนะจ๊ะดูจะซูมเข้าไปจ้ะ แอบอยู่ในพงหญ้าจ้าน้องเต่ายักษ์ของเราทำไงฉันจะเห็นเธอ ก่อนกลับเราจะขอดูล็อบบี้โรงแรมสักหน่อยได้ไหม น่ารักมากบ้านแบบความฝรั่งเหมือนเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะเป็นหลังใหญ่ๆมีโซนต่างๆน่ารักไปหมดเลย เราได้ทำการลงมาจากภูเขาเสมิงแล้วนะครับเก็บภาพบรรยากาศในหมู่บ้านของเรารอบๆนะครับของซิลินเลคนะครับ เฮ้ยมีปลาในแม่น้ำด้วยเหรอเฮ้ยเยอะมากทำไมมันเข้ามาได้ขนาดนี้อ่ะ แกดูหนังเสร็จแล้วเราก็หิวอีกแล้วกันเราก็เลยมาที่กาดหน้ามอนะจ๊ะ มาดูว่าเขามีอะไรกินไหมตอนนี้ประมาณ สามทุ่ม50เราก็คือมาที่กาดมอเลยแต่ก็ยังเปิดคึกคืนอยู่เช่นเดิมใครขับรถมาก็มาจอดได้ขับเข้ามาข้างในตลาดเลยข้างหลังเขามีที่จอดค่าบริการ20ไปเริ่มที่อะไรเริ่มที่ไอติม เป็นไอติมชาโค30 บาท ซอสเสิร์ฟแบบเก๋ๆฉ่ำแกแฟชั่นเชียงใหม่ คืออะไรกางเกงช้าง แก ฉันเจอเคสโทรศัพท์ iPhone 13 mini ของฉันมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน อุ๊ยอย่างนี้ก็น่ารักอยู่นะเฮ้ยคิว ที่ขาวน่ารักนะ แค่50 บาท โอ้ my god เจอยังคริสต์มาสได้อยู่ว่าแบมแบมยังไปงานได้อีกปีใหม่ยังได้อยู่ มาถึงในส่วนของโซนที่แบบว่าเป็นอาหารอาใจ เราเจอน้ำส้มอีกแล้วเรามันเป็นโรคน้ำส้ม แกเชียงใหม่เขาก็หยิบตุ๊กตากันเก่งเลยดูสิ ว้าแก นี่เป็นโซนขายอาหารดูดิ ปังอยู่นะถึงดึกดื่นมืดค่ำมืดตึ๊บก็ยังมีคนมากินมาใจ อุ้ยมีร้านข้างในด้วยจุ่มชีสย่างเนยจ้า ร้านยำจ้ะ เป็นเวิ้งเหมือนญี่ปุ่น เป็นเวิ้งแบบมีหลายร้านมีญี่ปุ่นเอยมียำ มียำเอย
ไม่มีรถเลย ตัวมันเข้าไปไง
หมึกหลุดอะร้อน ฮีด ซอสหวานโอเค โอ้ฮีด นี่แหละอาหารญี่ปุ่น อุ้ยปูเยอะมากข้าวหน้าปลาดิบ คำใหญ่มาก ก็ดึบๆอยู่ ใช้ได้ คำใหญ่ดีแบบอิ่มอะ อิ่ม มากๆและตอนนี้ก็คือดึกแล้วตลาดก็เริ่มวายพยายามไปเดินในจุดที่มันมีแฟชั่นชาวเชียง นี่เคสมือถือ ซึ่งฉันจกไปแล้วจ้ะเรียบร้อย ร้านแฟร์นี่เป็นกางเกงจีนแก ฉันเจอร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่ง เฮ้ย เอ้ยของเยอะเฮ้ยผู้ชายผู้ใจ เฮ้ยแฟชั่น นี่มันแฟชั่นมาจากกรุงเทพมาเนี่ยเฮ้ยเก๋อะ อันนี้เก๋เอา2ชุด <laughs> คิว โอ้ร้านใหญ่โตเวอร์ นี่ เรามาเลือกเสื้อผ้ากันเลยเราต้องได้สักหนึ่งแหละ เนี่ยดอกมูราคามิอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มีกางเกงตัวนี้อ๋อกับกางเกงตัวนี้อ๋อ แกมันได้เวอร์มันเก่าอ่ะ แก so cute อ่ะ นาฬิกาก็มา โอ้ยมีแว่นด้วย โอ้ยงานกระเป๋าก็มี เป็นกระเป๋าแฟร์ เฮ้ยเป็นวุ่นวายวุ่นวายอ้าวฉันทำของเขาหล่นจ้ะ อ้าวหมวกเยอะเวอร์เก๋ๆ แกฉันลืมของ ฉันลืมเคสโทรศัพท์ที่ซื้ออยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เรากินกันฉันไปเอาก่อน แท้ดา ฉันได้มาแล้วเฮ้ย และเราก็ได้อะไรบ้าง เราได้เสื้อมิกกี้เมาส์มาอีกหนึ่ง สวัสดีครับมากันอีกแล้วในเช้าวันที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับคิดว่าเราจะไปออกแม่กำปองนะแต่ว่าตอนนี้เราก็คือเหมือนเดิมตอนเช้าก็ต้องมาเติมกาแฟกระจายนี่เจอร้านกาแฟนะจ๊ะนี่ร้าน Blue Coffee เชียงใหม่นะจ๊ะเลยตลาดสดแม่เหี่ยมานิดนึง ด้านข้างของร้านนะครับก็จะมีที่นั่งอีกด้วยนี่จ้ามีที่นั่งข้างใน สวยงามเก๋ๆ และแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงนิดๆเราขับรถกันไปแม่กำปองกันแล้วเราก็ผ่านร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อร้านว่านาซิน้ำปู แกเราก็พอขับผ่านปั๊บเราก็เลยแบบเอ๊ะ search ซีว่ามันน่ากินไหม search เข้าเอาร้านใหญ่โตสวยงามอาหารแบบ ดูดีมีอลังเราก็เลยเฮ้ยแกมากินหน่อยว่าเป็นอย่างไรร้านน่ารักมากโซนภายนอกก็จะเป็นวิวแบบ เก๋ๆทุ่งนากังหันอะไรต่างๆใดๆนี่คือโซนภายในหรือเฮ้ยมียีราฟ แกมันเลิศ โอ้ยข้างในสวยมาก ตกแต่งอลังการสุดๆ นี่เป็นสไตล์อาหารไทยนะจ๊ะ ความจิ้นความแหนมก็ได้อยู่ มันแบบหวานๆเปรี้ยวๆเมนูจิ้นนี่เก๋ดีอะ มาในส่วนของปลาทอดสมุนไพร ความกรอบก็คือให้ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ดีผัดมะเขือยาวอุ้ยมีความเก๋นะมะเขือยาวเอยหมูสับเอยโหระพาเอย รสชาติเข้มข้น อาหารรสชาติเข้มข้นเลยมันเป็นแกงฮังเลฮังเลฮังกาแกงฮังเลมันเป็นแบบนี้หรอเขาก็มโนไปว่าแกงฮังเลเป็นหมูตับฉ่ายฮังเลสามชั้น
ว่าน้ำจิ้มสองอย่างนี้มันเด่น อร่อยเนาะ
มีความมัสมั่นปะมีความมัสมั่นแต่เป็นกลิ่นเหนือๆอร่อยนะโอ้ยไม่เคยกินแกงฮังเลเลยอ่ะตลกจัง
นี่แหละ
ครั้งแรกอ่ะมันจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆ แล้วก็กลิ่นเครื่องเหนือ
เปรี้ยว เปรี้ยวนี่มันน่าจะเสีย
ๆเฮ้ยอร่อยนะ กำลังจะถึงแม่กำปองสองข้างทางเรามาถึงแล้วแต่เรากำลังหาที่จอดไม่มีที่จอดยังไงล่ะเฮ้ยได้ที่จอดรถแล้วเราไม่คิดว่าวันนี้วันที่2จะเป็นวันที่คนเยอะเช่นเดียวกันนะครับเริ่มกันละ กับแม่กำปอง 2024 คาเฟ่ลับเหรอ specialty เหรอ นี่คาเฟ่เบาๆบนนี้ก็มีที่พักด้วย คลึกครื้นมากเลยนะแม่กำปองปี 2024 นี้นั้น เขามีร้านอาหารชั้น2ด้วยอ่ะ อุ๊ยไอติมเอ่ยของหวานเอ่ยน่ากินไปหมด อุ้ยดูจ้าดูจ้า อุ๊ยมีเป็นร้านของฝาก ไส้ย่างมีความเหนียวอยู่เนืองๆแต่ว่าปรุงได้แบบว่าฉ่ำมากรสชาติเข้มข้น มาถึงแล้วจ้าแม่กำปองป้ายแดงเนี่ย ส่งจดหมายส่งโปสการ์ดกันเลยทีเดียวเชียว น่ารักนะ อุ๊ยน่ารักน่ารักชอบเป็นร้านแบบว่าเหมือนเรามาถึงที่แม่กำปองแล้วอะ ตามข้างทางก็เหมือนแบบมีของกินของแบบว่าช้อปปิ้งเล็กน้อยของคนพื้นเมืองนะแล้วก็ที่สำคัญเลย ใครชอบนะมันมีที่พัก เต็มไปหมดตามข้างทาง walk in เข้ามาได้เลยเนี่ยตามซอกตามซอยแล้วก็แบบว่าวิวของทางที่พักด้านหลังก็จะเป็นแบบหุบเขาน้ำตก เก๋อะอากาศมันเย็นฉ่ำตอนนี้อะ
เป็นบ้านมามากเลย
เฮ้ยฉันเจอแมงมุมใยแมงมุมมาทำรังกัน เก๋ๆ
หิมะ
นี่คือแมงมุมแม่กำปองนะ
หิมะหรือเปล่า
ไม่ใช่หิมะ อะไรคือมีร้านของเล่นจ้าร้านเปิ้ลฮักตั๋วเนอร์แอดแม่กำปองเนี่ย เป็นของเล่นแบบโบราณเลยอ่ะ ชอบอ่ะเก๋ๆฉันเจอของเล่นอีกแล้วเล่าฉันเจอเข็มฉีดยาด้วย ว่าเป็นขนมแบบเด็กๆน่ารักน่ารัก น้ำตกลำธารไหลมาเย็นฉ่ำกำปอง และตอนนี้ฉันก็ขับรถลงมาจากแม่กำปองลงมานิดนึงเราก็มาเจอคาเฟ่ก็คือบ้านต้นไม้หรือ Tree House Viewpoint Cafe นะจ๊ะ แกทำไมฉันขึ้นมาแล้วแล้วฉันยังต้องขึ้นอีกพูดสีสูงชัน คาเฟ่ก็คือเป็นคูปองคนละ50แล้วก็ไปแลก
เขากลัว
เครื่องดื่มด้านบนได้เลยจ้า
กลัวมา
เฮ้ยแก เฮ้ยมีความเป็นเอกลักษณ์ เฮ้ยต่างๆนานา แล้วเราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วจ้า โอ้สมกับที่ขึ้นมานะจ้า วิวคือกว้างใหญ่ไพศาล เขาขายอาหารด้วยเขาไม่ได้ขายแต่เครื่องดื่มเด้อแกที่นี่เขามีเครื่องดื่มแบบเป็น drink ด้วยนะเนี่ยโซจูอะไรอย่างนี้ต่างๆเป็น drink มีวอดก้าค็อกเทลอะไรก็มีนะเนี่ย โซนพื้นที่เยอะมากนะเพราะว่าเหมือนกับเขาก็ทำเนี่ยเหมือนเขาทำมาแบบไปกับต้นไม้เนี่ยดูดิ ให้มันปักได้แบบเลิศจ้า อุ้ย มันคือทำบ้านทำเชื่อมจากต้นไม้สู่ต้นไม้แบบเป็นรอบๆทิศทาง นี่เลย สมกับคำว่าบ้านต้นไม้จริงๆเอ้ยนี่เป็นห้องพักปะ นี่เป็นห้องพักแล้วก็จะมีระเบียงแบบเฮ้ยที่นี่แอบเก๋อะแกที่นี่เขามีหลาย layer มากมีห้องพักแบบนู้นด้วย เป็นบ้านพักเป็นหลังๆอยู่กันได้หลายคน เนี่ยต่อเชื่อมต้นไม้ พื้นที่ล่างข้างล่างก็คืออะไรเลี้ยงเต่าจ้ะ นี่ เต่าน้อยให้ดู นี่ดูดิชั้น2ชั้น1โอ้ย วิวดีมาก แก มันสูงชันมากโชคดีมากที่เราแวะลงมาดูวิวอุ้ยเลิศมาก อู้ มันคือสุดลูกหูลูกตาบอกแค่นี้ ขึ้นไปได้อีก สุดๆขึ้นอีกก็ไปอีกที่ให้ชมวิวสุดๆจุกๆบ้านต้นไม้ทุกคนแม่กำปอง แต่ละขึ้นยังไง แกนอกจากเต่าแล้วเขามีไก่จ้ะ มีไก่ กระตากกระตากจ้ะ แก เขามีเก้งกวาง น้องๆมาพูดคุยกันแก ที่นี่มีความเก๋มากเลยนะจริงๆที่พักก็คือแบบวิวสวยมากเด้อถ้าใครมาพักก็เก๋กรุบอยากให้มาลองดูกันได้ กับบ้านต้นไม้แถวแถวแม่กำปองป้ายข้างหน้าเขียนว่าต้องแวะอีฉันก็เลยแวะเข้ามาจ้ะถ้าครั้งหน้ามีโอกาสจะมาพักนะเพราะว่าแบบมันเงียบสงบแล้วสูงแล้ววิวก็คือแบบว่า360ตอนนี้เราต้องเข้าเมืองกลับกันแล้วนะจ๊ะว่ากันตอนนี้ไปละ เจอกันข้างล่างจ้ะเมื่อเราลงมาจาก แม่กำปองกำอะไรแล้วเราก็มาหาอะไรกินกันต่อนะจ๊ะที่หลังมอชอเด้อเนี่ย เห็นเป็นพื้นที่แบบเป็นไฟว่าแวมแวมเต็มไปหมดเลยจ้า ในเวิร์งก็มีร้านอาหารร้านขนมใดๆ มีชั้น1ชั้น2เป็นบรรยากาศนะ ก็มีร้านขนมน่ารักน่ารักด้วยเด้อเนี่ยเป็นไร โอ้ยเป็นบิงซูแบบตักกิน แกฝั่งนู้นก็คือคลึกครื้นอยู่ใช่ย่อยเด้อมีคนต่อคิวด้วยว่ะว้ายอลังการเวอร์และแล้วเราก็มาที่ร้านชาบูหมูอูดนี่จ้าชาบูหมูอูด มันเป็นยังไงนะหมูอุ่นมันเป็นยังไงเข้าไปดูสิ มีผักต่างๆ ว้าวว้าวมี snack แบบอะไรก็ไม่รู้เห็ดทอดเกี๊ยวทอด มีน้ำสลัชชี่ น้ำจิ้ม3แบบ แกดูร้านนี้ไส้อ่อนอร่อย เขาจะเรียกว่าไส้หวานกัน แต่ว่าวันนี้หมด เพราะว่าคนกินเยอะเกินไปหรือยังไง ราคามันจะอยู่ที่ หัวละ248นะ อันนี้เป็นแบบมีเนื้อด้วย มีกุ้งด้วย แล้วก็มีไส้ด้วย แต่วันนี้ไส้หมด แกเริ่มแล้ว มันเริ่มขึ้นแล้วกับการกิน ฉันจะลวกเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อแบบยั่วๆในราคาแค่248เท่านั้น งงไหม ได้กินเนื้อละ นี่จ้ะ กรุบกรุบเขาบอกว่าน้ำจิ้มอันนี้คือเป็นน้ำจิ้มสุดยอดของเขาตัวนี้ น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวซ่า
คุณซ่าก็เสียสิ
ไม่ใช่ เปรี้ยวเข้มข้น โอเคอยู่อะไรอยู่ เนื้อก็แบบกินได้ไม่เหนียวเด้อ ไปกันในเรื่องของหมูสามชั้น อ่ะ ลงไปก่อน หมูสามชั้นเราจะจิ้ม signature นี่ signature ออกหวานๆภาพสุดยอดมากกว่า มันจะมีความเข้มข้นก็เปรี้ยว สันคอหมู มีเจียว แกเพื่อนฉันบอกว่ามันอร่อยที่ไส้อ่อนจ้ะแต่ไส้อ่อนหมด ฉันก็ไม่ได้ชิม ฉันก็เศร้าไม่เป็นไรเราไปต่อกันที่ไหนว่ากันไป ตอนนี้ฉันเป็นคนเชียงใหม่แล้วนะ ฉันอยู่เยอะ ฉันเป็นคนเชียงใหม่แล้วมา10 วันแล้ว ฉันก็แบบ อู้กับเมืองได้แล้วเนี่ย ฉันออกมายังไม่ทันได้ไปไหนเลย ฉันก็กิน soft serve หน้าชาบูหมู
ไหนพูดดิ
โอ้ยนี่ไง soft serve ช็อกโกแลต ฉันจะชิมแล้วนะ หวานจ่อยเด้อจ้า วันนี้เจอร้านไอติมอีกแล้ว แก ขนาดฉันมาเชียงใหม่ฉันยังเจอเซียงเซียมอีที่คนแบบบึมบัมเลยอ่ะ มีอะไรเยอะแยะเลย นี่ เอานี่มันซุกี้ช้างเผือกนี่ น่ากินเนาะ อิจฉาจังนี่คนที่ได้กิน อุ้ยร้านนี้น่ากินใช่ย่อยนะจ้า เวิร์กในนี้เนี่ย ดูสิ ไปไหนแย่ว อ๋อนี่ไงมากินน้ำไง เขาไม่กินน้ำไง